รับกับซูพวกเธอเป็นคนต่อไป
โอ้อะ แค่รูปเดียวเท่านั้น
หา
พร้อมนะสาม
สองหนึ่งอ๋อ
ฮะ เจ้านี้ไม่เคยช่วยฉันเลย อ๋อ
ฮะ อู้ เฮ้ยเฮ้ย
เออ เออ อืมฮ่าฮ่า เออ หนูจะชนะการแข่งนี้เพื่อแม่นะ วันนี้เลือกอะไรดี นี่หรือนั่น
หามันต้องเป็นของฉัน
นี่ของฉัน
สู้สู้
เมียว
เฮ้ย <laughs>
ฮะ เฮ้ยซู เธอนี่เล็กกระทัดรัดจริง ดูสิ เออ เออ เออเธอตามรับอยู่เหรอ เขาน่ารักใช่ไหม ไม่ ไม่ได้ตาม และเขาก็ไม่น่ารัก ตอนโกรธเธอยังน่ารักเลย ฉันไม่ได้ น่ารัก
ส่งบอลให้หน่อยได้ไหม
อยากได้บอลเหรอ เดี๋ยวจัดให้ อ่าฮะ
โห
ฮะ
อืม เฮ้ยโอ้เฮ้ หือ ฮะ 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 มันเล็กเกินไปฉันจะใส่แบบนี้ได้ยังไง
เออ เออ เออฮะ อ่า
I am so tired of this. I am short, so what? I'll dance, I'll never give up. Just how my mama taught. Oh, dancing and in games are my two favorite things. In games, who cares if I'm short? And I feel like I have wings.
สู้สู้เลิกเพ้อได้แล้วเธอ้จะเป็นนักเต้นที่ดีได้ยังไงแม้แต่เดินเธอยังล้มเลยหืม
โอ ฮึม
เธอต้องโตขึ้นซะก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยซูตอนเธอโกรธนี่น่ารักดีนะ
ฉันไม่ได้น่ารัก
หอ
เอออ่า อ่าฮะอ่าฮะฮิฮิฮิ เออโอ้โอ้ สงสัยต้องใช้รถคันนี้อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อืม อืม เฮ้ย อืม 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 อ่า เฮ้
ฮิยา
ย
ฮ่า ฮ่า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  ฮ่าปุ๊บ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 
อืมแม่
ใครเอาแก้วไปไว้สูงขนาดนั้นอืมฮ่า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 โอ้ อืม ฮึม น่ากลัวจัง อู้ สูงเกินไปแล้ว Uh-oh.
ไอ้
เออ ว้า ปุ่มเหรอ ปุ่มนี้มันอะไรน่ะ อืม อ่า โอ้ โอ้สนุปปี้ กินอะไรเข้าไปเนี่ย เออ วันนี้พอแค่นี้แล้วกัน ไงสนุปปี้ ฮะ เออ ฉันต้องเล่นเกมน้อยกว่านี้ ว้าว หรือควรเล่นมากกว่านี้
The whole world has turned into a game, and today life threw me a curveball. Look at me, I'll never be the same. And I win, but I'll never grow tall.
โห ฮะโอ้ หืมเก็บมาแล้วกัน
อืมสู้ถ้ามาสายนะทำต่อเลย สู้ทำความสะอาดสิ อืม
ฮะอืมเออ อ่ะฮะ ไหนดูซิว่าทำอะไรได้บ้างอ่ะฮะฮะ โทษทีนะ แต่ฉันต้องชนะการแข่งเต้นให้ได้ บาย หืม ไหนลองบางอย่างสิ
โหสู้เดี๋ยว โอ้ยอ้อ ทุกคน
ฮะ
การแข่งขันนี้ต้องยอดเยี่ยมแน่ๆเลยอ่าย้อนกลับไปเมื่อก่อนตอนที่ฉันชนะฉันได้ที่หนึ่งในการแข่งขันเต้นและฉันก็เชื่อใจในตัวพวกเธอ
ฮะ ใช่แล้ว ฮะ ฮะ ไหนดูซิว่าในช่องเก็บของมีอะไรบ้าง โอ้ ลืมไปได้ไงเนี่ย
พวกเธอจะต้องทำได้เราจะต้องซ้อมเราจะต้องชนะเราจะทำให้ดีที่สุด yes อืม
อ๋ออืมอ๋ออืม อืม
เย้
yes เออหืม อยากสูงกว่านี้จัง เจ๋ง ว้าว เย้
อืม
เออ
อืม
เออ เออฮะ
อืมอืมอืม
ไงใส่ไปหน่อย
เธอพร้อมไหม
เออ อืม
โห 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 เธอทำอะไรเนี่ย
ด้นสดไง ฉันใส่ส้นสูงนะโอ้อ่า
พวกนั้นทำอะไรน่ะ
เออเอออืมฉันก็ไม่เข้าใจ
ทำไมกัน มันแปลกใหม่นะเนี่ย ว้าวช่างเป็นศิลปะว้าว yes พวกเธอชนะอืมโห
รับไปสิ
มาเต้นกัน
<laughs>
ฉันชอบเธอ
ฮะ ไม่ได้ยินเลย อะไรนะ
ฉันชอบเธอ
โอ้
ฮ่า
โอ
อื้ ม
We are so different, but we are in love. He's my big boy and I'm his shorty. Everyone knows opposites attract like Tom and Jerry, like Rick and Morty. Open your heart and let love in. Everyone knows opposites attract. It's like a game that I'm gonna win. We're made for each other, it's a fact.